นิทานอีสปเรื่องเต่ากับงู เต่าออกไข่บนหาดทรายพอออกไข่เสร็จแล้วมันก็เอาทรายกลบไข่อย่างดี งูเลื้อยผ่านมาเห็นเต่ากำลังกลบไข่ จึงถามเต่าว่า ทำไมจึงเอาทรายกลบลูกไว้ เต่าตอบว่า ก็เพื่อป้องกันอันตรายจากศัตรู งูมองซ้ายทีขวาทีแล้วถามว่า ข้ามองค์ดูแล้วข้ายังมองไม่เห็นอันตรายอันใดเลย เต่าตอบว่าไฉนเราต้องรอให้อันตรายมาถึงก่อน ถ้ารอให้เกิดอันตรายก่อนเราก็จะป้องกันไม่ทันแล้วจะมาเสียใจพอ ภายหลัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บัณฑิตย่อมคิดป้องกันภัยไว้ก่อน พุทธภาษิตอโปมาทังปะสังเสืออันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท